สวัสดีครับ ไม่ไรสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึ่มอีกแล้วครับเมื่อวานนี้บ่าวกึ่มเฮ็ดอ่อมเขียดเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่อมคือกันแต่ว่าสิเป็นอ่อมปลาไหลครับผมเครื่องแกงใส่น้ำหน่อยหนึงเครื่องแกงใส่ลงไปโลดครับ เครื่องแกงมีหยังแหน่คือเก่านั่นล่ะ เกลือ พริกแห้ง ตะไคร้หอมแดงครับผมโขลกหยาบๆใส่ลงไปครับ ไม่ไงว่า ขัวปลาไหลอ่อมปลาไหลให้กูกินแน่ๆว่าซั่นว่า เพิ่นซื้อเด็กน้อยในบ้านนี่แหละครับเด็กน้อยอยู่ในบ้านเอามาขายให้เพิ่นเคยซื้อนะ เด็กน้อยมันได้มามันเลยมาถามเพิ่น เพิ่นก็เลยซื้อ ร้อยหนึ่งบ่ไม่ไง ปลาไหลนะ ร้อยหนึ่ง ได้หลายตัวเติบอยู่ เรากึมก็ได้เว้าแล้วก็อวยหนี้จากกล้อง ได้ยินบ่ชัดอีกละ ได้หลายตัวเติบอยู่ครับผมร้อยหนึ่งนั่น เรากึมกะ ขาเหมาะ ซับแล้วเรียบร้อยครับผมนี่ ผู้ใดบ่กินก็บ่ว่ากันนะครับเด้อ เบิ่งซื่อๆรับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้ครับผม บ่าวกึมสิอ่อมปลาไหลใส่หยังครับมื้อนี้ใส่บักฮุงครับ บักฮุงกะ ปอกแล้วซับแล้วเรียบร้อย เดือดแล้วใส่ลงไปโหลดนะครับเนาะ ฮึบ ว้ายเลือดแดงๆ <laughs> อย่าฝ่าข้นครับเดี๋ยวสิข้าว หลังจากเริ่มเดือดขึ้นมาเรากลับมาปรุงเครื่องกันเลยครับปรุงรสชาติครับผม มื้อนี้บ่าวกึ่มสิใส่สองอย่างเด้อครับเด้อ สิใส่ปลาร้าขี้ปลาทูแล้วก็ใส่ น้ำปลาร้านำครับ นี่อันนี้คือปลาร้าขี้ปลาทูครับผมหนึ่งทัพพี ตามด้วยน้ำปลาร้า ใส่สองอย่างเลยมื้อนี้ นัวกำลังสองครับผม นี่ พอบ่ ยันบ่นัวอีกละ เอา จะจวดเติบ นัวๆนะครับเนาะอ่ะ เรียบร้อย แป้งนัว ใส่ลงไปโลด รอให้เดือดขึ้นมาจน ปลาไหลเพิ่นสุกขึ้นมาทั้งเทิงเติบเนาะครับเนาะค่อยข้นกระสันเดี๋ยวเพิ่นสิข้าวครับ เติมน้ำได้เลยครับผม อืมสดน้ำสดในเนี่ย จากหน่อยพอ หยังล่ะหยังล่ะ มดกัดน้องวะ
บ่
ใส่เกือบเนี่ยลูกใส่เกือบเนี่ย เดี๋ยวก็เหยียบขี้ไก่โป้อีก
บ่น้องน่ะไปเอาน้ำจากเตา
เดี๋ยวก็กัดน้องเดี๋ยวพอจะไปปล่อยจับมาอย่างบุ
เอาก็เฮาเห็นมันอยู่สนามเด็กเล่นเฮาเลยจับมา
หน่อยโพดบ่ล่ะ เดี๋ยวใส่บักหุ่ง ใส่บักหุ่งใส่ข้าวคั่วลงไปสิหน่อยโพดอีกแล้วเนาะครับเนาะสิแข็งโพดเอา เอาโอเคแท้ละบัดนี้ ฟองจากน้ำปลาร้าน้ำขี้ปลาทูนี่เฮาก็สิตักออกแน่ก็ได้ครับ นี่ ก็บ่เป็นพิษเป็นภัยดอกว่า ครับ ปลาไหลสุกแล้วเฮาก็ชิมรสชาติครับผม สุกแล้วละชิมรสชาติรสครับ โอเคคือเก่าครับผมบะ ฝีมือขนาดบ่าวกึม บ่ได้โม้เด้อ ข้าวคั่วใส่ลงไปครับ นี่ จักหน่อย ขั้นตอนสุดท้ายแต่ว่ายังบ่ท้ายสุดเห็นบ่ล่ะ บักหุ่งครับผมใส่ลงไป ขั่วปลาไหลอ่อมปลาไหลกับบักหุ่งดิบนี่ถือกันครับ ถือกันคักขนาดซั่นแล้ว เกือบท้ายสุดแต่ยังบ่สุดท้ายเนาะ นี่ สุดยอดบ่ครับ ให้เดือดอุ๊ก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 ขึ้นมาอีก จัก แป๊บหนึ่ง เพราะว่าบักหุ่งเพิ่นสุกเร็วเนาะครับเนาะ เฮาก็สิเอา ผักอีตูกับใบมะกรูดใส่ มื้อนี้บ่าวกึ่มใส่ผักอีตูไทยเด้อครับเด้อ เปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนความหอมเนี่ย เปลี่ยนอรรถรสในการกินเนี่ย สันว่า พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวบักหุ่งสิเละโพดครับผมเพราะว่าเพื่อน้ำสิเย็นเนาะ นี่ครับ โอ้ลืมลืมเดี๋ยว ผักอีตู วันนี้บ่าวกึ่มใส่ผักอีตูไทยครับผมผักอีตูไทยกับใบมะกรูด นี่ เรียบร้อยครับผม ตักให้เบิ่ง นี่ อ่อมปลาไหล อ่อมปลาไหลหน้า ใส่บักหุ่งครับผม ให้บ่าวกึ่มกินโซ่บ่ กินว่าซั่นบ่าวกึ่มได้ยินโอเคให้บ่าวกึ่มกินโซ่ก็สิกินกินจักหน่อยกินโซ่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ไป บ่าวกึ่มกินโซ่จักหน่อยซะ สวัสดีครับ เฮ็ดแล้วก็ต้องกินโซ่พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี เนาะครับเนาะ นี่ครับ อ่อมปลาไหลใส่บักหุ่งสั่นแล้ว มามื้อนี้บ่าวกึ่มเอา นี่ ก่อนเพิ่นแนะนำบ่าวกึ่มว่า กระติกข้าวเหนียวคือบ่ไว้ข้างข้างล่างว่าซั่นแม่นอยู่ดอกนะครับเนาะมันเกะกะ มาครับมา กินโซ่จักหน่อยครับ ถ้ากินข้าวกับนางเอกคือว่านั่นล่ะช่วงนี้มีโอตลอดครับเลิก สองทุ่มมอดบ้านกับสองทุ่มครึ่งสามทุ่มไอ้สองทุ่มสามสิบห้าสี่สิบครับผม หอนๆเลยเด้อครับเด้อ เลยครับเด้อแซ่บๆครับผม อืม กินง่ายครับปลาไหล เนื้อมันสิร่อน เนื้อมันสิร่อนออกจากกระดูกกระดูกมันมีแต่กระดูก กระดูกกลางกระดูกสันหลังบ่ เวลาเรา เฮ็ดจั่งซี้ มันก็สิร่อนครับร่อนออกจากเนื้อบ่มีก้างคือปลา ทั่วไปเราเด้ อันนี้ก็บ่ต้องคั่วขี้คั่วตัวดอกครับมองหัวแล้วก็ บ่กึ่มก็สับสับสับเลยครับบ่ต้องคั่วครับ บ่มีหยังดอกการข้างในเพิ่น ข้างในเพิ่น จริงแต่กระดูกจั่งซี้ล่ะครับ ผู้ใดบ่กินก็บ่ว่ากันนะครับเด้อ บ่คือมากินล่ะเพราะหยังกินเพราะว่า พ่อแม่เพิ่นพากินมาแต่เล็กแต่น้อยนะครับเนาะเคยกินเราก็กิน แซ่บครับ เห็นบ่ยังฮ้อนทวนๆบักหุ่งสิเละแล้วเห็นบ่เห็นบ่ครับ บักหุ่งมันสุกเร็ว ต้มโดนบ่ได้เด้ เอาว่าใส่จักพักหนึ่งก็พอเลยครับ มันสิเละโพดบักหุ่ง แต่ก่อนนั้น ผู้ใดว่าบ่ว่าแล้วเคยเห็นบ่าวกึ่มเคยเห็นอ้าย ที่ว่ากินกินปลาไหลกินหางปลาไหลมันแง่ดังว่าซั่นว่าแต่ว่า เหตุผลอีหลีนี่มันเกิดจากหยังบ่าวกึ่มก็บ่ฮู้แต่ว่าก็เลือดดังไหลอีหลีครับ ผู้เฒ่าเพิ่นสิว่ามึงว่าเขากินหางปลาไหลมันสิแง่ดังมึงว่าซั่น เลือดดังสิออกนะผู้ลางคนบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าแพ้อิหยังนะครับแต่บ่าวกึ่มก็เห็นอีหลี เขากินปลาไหลกินหางปลาไหลล่ะเลือดเลือดดังออกเลยเด้ผู้ลางคนนะ แต่บ่าวกึ่มบ่เป็นหยังดอกบ่าวกึ่มนี่แซ่บอย่างเดียวครับผม อืม อืม <laughs> ตักหางปลาไหลให้เบิ่งว่าสิหางปลาไหลมากินตอนนี้ล่ะมากินอัน อันนี้ล่ะเอ้าเอามาให้ฉัน มาขึ้นสิอันสิเฮ็ดกับข้าวอีกอย่างหนึ่งครับบักบวบ แกงบักบวบสิแกงบวบนำเพราะว่าไปเก็บมาจากนาครับ มันบ่หลายปานใด ปอกไว้เรียบร้อยบ่มีปลาดอกปลาเบิดแล้วบ่ขึ้นสิแกงใส่ปลากระป๋องครับผม เครื่องแกงบ่าวกึ่มกะ ตำทาไปเลยละตำตั้งแต่ตำมันนี้ครับ ก็ตำเพื่อไว้เลยนะ มามันได้กินหางให้เบิ่งครับ นี่ล่ะ เอา แซ่บ โอเคเรียบร้อย คือเก่านั่นละอย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มนะครับกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผม คลิปนี้บ่าวกึ่มสิลาไปซ้ำนี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องเฝ้าไปแกงบวบ ไอ้ทานมันแดงอยู่นะไม่ใหญ่สิหาย <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เอาอีกจะคำก่อนจ้ะ เบิดพอดีแล้ววะ เบิดถ้วยพอดีนะครับเนาะ